ห้องเรียนอนุบาลโรงเรียนบ้านดงบัง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls.
ตัว A ถึงตัว F ค่ะ ตัว A นะคะ ให้เด็กๆเขียนโดยการจุดดินสอไว้ที่เส้นข้างล่างนะคะ ลากขึ้นไปให้ถึงจุดนะคะ ลากลงมาค่ะ แล้วก็ขีดตรงกลาง ง่ายไหม ง่ายอ่ะ ลองดูตัว B นะ เราลากขึ้นไปนะคะ ลากให้ถึงเส้น ถึงจุดข้างบน โค้งขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ลากออกมาค่ะ แล้วก็โค้งข้างล่างค่ะ ตัว B นะคะ ต่อไปตัว C โค้ง นี่ต่อไปตัว D นะคะ ตัว D ลากขึ้นค่ะ แล้วก็โค้งท้องป่องๆเลยค่ะ ต่อไปตัว E ลากขึ้น ขีดข้างบน ขีดข้างล่าง แล้วก็ขีดตรงกลาง ตัว F ลากขึ้น ขีดข้างบน แล้วก็ขีดตรงกลางนะคะ ง่ายไหมคะอ่ะ ต่อไป เราลองมาเขียนอีกรอบนะ ตัว A ลากขึ้น ลง ขีดตรงกลาง ตัว B ลากขึ้น โค้ง โค้งเข้า ลากออกแล้วก็โค้งเข้านะคะ ต่อไปตัว C โค้งอย่างเดียวเลย ง่ายๆ ต่อไปตัว D ตัว D นะคะ ลากขึ้น โค้งท้องป่องค่ะ ต่อไปตัว E ลากขึ้น ขีดข้างบน ขีดเส้นล่างนะคะ แล้วก็ขีดตรงกลาง ต่อไปตัว F ลากขึ้น ขีดข้างบน แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางค่ะ ง่ายไหมคะ มาดูอีกรอบนะ ลากขึ้น ลง ขีดตรงกลาง ลากขึ้น โค้งเข้า ออก โค้ง ต่อไป C โค้งอย่างเดียวเลยค่ะ ตัว D ลากขึ้น โค้งท้องป่อง ตัว E ลากขึ้น ขีดบน ขีดล่าง ขีดตรงกลาง ตัว F ลากขึ้น ขีดบน ขีดตรงกลางค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะเด็กๆ เรามาอ่านพร้อมกัน A
โยงเส้นจับคู่ค่ะ
ล่างนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ที่เหมือนกัน ตัวแรก นี่นะ ตัวนี้นะ เด็กๆดูนะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมครูจิขีดเส้นไว้ D O G dog สุนัข ให้เด็กๆดูฝั่งนี้นะ เด็กๆดูฝั่งนี้นะ ตัวที่เหมือนตัวเนี้ย ตัวที่มีตัว D ตัว O ตัว G อยู่ตรงไหน เจอหรือยังคะ คุณครูเจอแล้วนะ คุณครูขออนุญาตโยงก่อนเด็กๆเลยนะ นี่ D O G dog สุนัขนะคะ ต่อไป ตัวที่สอง ตัว B เด็กๆเห็นไหมตัว B B O Y boy เด็กผู้ชาย เด็กๆดูคู่ของเขาสิ เขาอยู่ตรงไหนคะ เจอหรือยัง ครูเจอแล้ว คุณครูขออนุญาตโยง ต่อไปค่ะ C A T cat แมว แมว เด็กๆเจอคู่หรือยังคะ ตัวที่เหมือนกันเนี่ย C A T เจอไหมคุณครูเจอแล้ว คุณครูขออนุญาตโยงก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ F A N fan พัดลม แฟนพัดลมนะคะ เด็กๆเจอหรือยัง เจอแล้วครูโยงแล้วนะ ตัวสุดท้าย E G G egg ไข่ เจอยัง เจอแล้ว เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อข้างล่างด้วย เด็กหญิง เด็กชายอะไร เด็กๆก็เขียนไป ครูจิ เด็กหญิงทิติพร ต่อเต่านะคะ ของครูจิ พอพาน รอเรือ